ครับสำหรับสัญลักษณ์ต่อไปนะครับที่เราจะเรียนก็คือสัญลักษณ์อวิชชาและความมืดนะครับตะกี้ตรงกันข้ามกับตะกี้นี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของวิชาและความฉลาด นะ อ้าว ช้าง นะฮะเป็นสัญลักษณ์ความมืดแล้วก็อวิชชาด้วยตะกี้เราคุยกันเรื่องช้างใช่ไหมครับว่าเป็นสัญลักษณ์ความฉลาดนะครับแต่ถ้าเกิดช้างเนี่ยอยู่ในอีกสถานะหนึ่งที่โดนเหยียบนะครับช้างเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ความมืดด้วยนะครับสมการก็คือช้างนะฮะมีสีเทาสีเทาเท่ากับเมฆฝนอันนี้เป็นสมการที่ผมคุยไปแล้วว่าเท่ากับความอุดมสมบูรณ์นะครับแต่เมื่อเมฆฝนมาบังพระอาทิตย์นะฮะเมฆฝนก็คืออวิชชาที่มาบังแสงสว่างนั่นเองนะฮะด้วยเหตุนี้ช้างจึงเป็นพาหนะของพญามาร นะครับตอนที่พระพุทธเจ้านะฮะกำลังจะตรัสรู้เนี่ยแล้วมีช้างชื่อว่า อะไรวะนะฮะติดอยู่ที่ปากนะฮะ นะฮะช้างเนี่ยนะฮะ นะเข้ามานะฮะแล้วก็ ช้างชื่อคีริเมฆนะครับช้างชื่อคีริเมฆช้างตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่านะมีตัวใหญ่มากนะครับมาปกคลุมนะครับประหนึ่งว่าเมฆเนี่ยกำลังบังแสงพระอาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอวิชชาได้ด้วยนะครับพระศิวะเองนะครับก็ทรงนะฮะชนะ อสูรที่ชื่อว่าคชาสูรอสูรรูปช้างพระศิวะสมการเท่ากับความฉลาด ความสว่างนะครับเป็นแสงสว่างนะครับเป็นวิชาหรือว่าแสงสว่างนะครับเมื่อทรงชนะอสูรแล้วเนี่ยก็เลยทรงถลกหนังอสูรแล้วทรงเต้นอยู่กลางอสูรนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นภาพอยู่ตรงนี้นะฮะก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะพระศิวะทรงเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดนะครับทรงชนะคชาสูร นะฮะ แน่นอนครับนะฮะอสูรนะฮะคือสัญลักษณ์ความมืดเพราะอสูรเป็น เทพเจ้าที่ถูกไล่ให้ไปอยู่ใต้ดินนะครับดินเท่ากับความมืดด้วยนะดินอันมืดมิดนะครับนั้นอสูรเนี่ยมักจะถูกเทพเจ้าเหยียบเสมอนะครับเป็นสัญลักษณ์ของอวิชชาอย่างเช่นพระศิวะทรงเหยียบอสูรชื่อว่ามูลยกะนะครับนะแสดงว่าพระศิวะทรงเป็นวิชา นะครับนะส่วนอสูรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอวิชชานะฮะ อีกเรื่องหนึ่งสัตว์อีกตัวหนึ่งนะครับที่มักจะเป็นสัญลักษณ์ของความโง่เขลาเสมอๆคือควายนะฮะนอกจากควายสีดำแล้วเนี่ยควายมันยังจมปลักนะสมการของในวัฒนธรรมอินเดียนะครับนะฮะคือไม่ว่าจะเป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นปลักล้วนแต่เป็นเรื่องของกิเลสเรื่องของอวิชชาอะไรอย่างนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับว่านะถ้าเกิดว่าพูดว่าเรากำลังจมปลัก นะปลักอะไรปลักแห่งกิเลสนะฮะก็แสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถขึ้นจากปลักแห่งกิเลสได้นะครับนะแม้แต่ สมการของพุทธศาสนาเนี่ยก็บอกว่าดอกบัวเนี่ยถ้าเกิดดอกบัวจมปลักอยู่จมอยู่ใต้ปลักก็แสดงว่ายังไม่พ้นจากกิเลสนะครับแต่ถ้าดอกบัวมันพ้นขึ้นมาจากน้ำผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าน้ำเท่ากับกิเลสด้วยนะถ้าบัวพ้นน้ำขึ้นมาแล้วเนี่ยน้ำดอกบัวเนี่ยก็แสดงว่าหลุดพ้นแล้วนะครับคงจะเคยได้ยินเรื่องดอกบัว3เหล่าหรือ4เหล่านะฮะนะโอเคนะเพื่อกลับมาที่ควายควายเป็นสัตว์ที่จมปลักเพราะฉะนั้นเนี่ยควายคืออวิชชาคือความโง่นะ เมื่อทุรคานะครับ นะทรงปราบอสูรลูกควายจึงมีชื่อว่าทุรคามหิสาสูรมารธานีนะครับทุรคาผู้เป็นผู้ย่ำยีอสูรลูกควายมารธานีแปลว่าผู้ย่ำยีนะครับนะเมื่อชนะควายแล้วทรงตัดหัวควายแล้วก็ยืนอยู่บนหัวควายประกาศว่าอวิชชานั้นถูกเหยียบโดยพระองค์ นะครับอย่างเช่นภาพนี้นะที่เรากำลังดูกันครับทุรคาเหยียบอยู่บนอสูรลูกควายนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของอวิชชาก็คือหนูเพราะหนูเนี่ยมันอยู่ใต้ดินมันอยู่ใน รูของบ้านมันอยู่อะไรมันอยู่ที่มืดนะครับเพราะฉะนั้นนะพระคเนศนะฮะผู้เป็นเจ้าแห่งวิชาก็ทรงเหยียบหนูหรืออับจับหนูมาเป็นพาหนะนะครับนะฮะ เพื่อบอกว่าพระองค์คือวิชาที่อยู่เหนือวิชา นะ เรื่องต่อไปนะครับคือความบริสุทธิ์นะฮะ พระลักษโทษครับพระสรัสวตีนะครับพระสรัสวตีเนี่ยนะฮะเป็นเทพีแห่งความบริสุทธิ์ด้วยนอกจากความฉลาดแล้วนะครับเพราะว่าพระองค์เนี่ยนะทรง เป็นเทพเจ้าเป็นเทพีแห่งพรหมจารี นะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ก็จะทรงใส่สารีสีขาวทรงหงส์ที่มีผิวสีขาวสีขาวเนี่ยเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์อยู่แล้วสมการง่ายๆครับสีขาวเรียกว่าความบริสุทธิ์ปัจจุบันเนี่ยนะฮะไปวัดวัดไหนเนี่ยนะฮะบางวัดเนี่ยเขายังให้คนแต่งชุดขาวเลยเพราะว่า สีขาวเนี่ยเป็นสมการแห่งความบริสุทธิ์แม้แต่ในปัจจุบันนะครับนะฮะไม่รู้ว่าคนคิดดีคิดชั่วยังไงไม่รู้ใส่ชุดขาวไว้ก่อน ใช่ไหมฮะ โอเคนะคราวนี้หงส์เองเนี่ยเป็นสัตว์ที่น้ำไม่เปียกฝนผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าน้ำคือกิเลสได้ด้วยนะฮะในเมื่อน้ำไม่เปียกขนของหงส์นะฮะก็เลยแสดงให้เห็นว่าหงส์คือสมการของความบริสุทธิ์นะจึงมาเป็นพาหนะของสรัสวตีนะฮะอันนี้ที่อยากจะเน้นนะฮะ นะดอกบัวนะฮะดอกบัวเหมือนกับหงส์เลยคือดอกบัวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแต่น้ำไม่เคยแปดเปื้อนดอกบัวเลยดอกบัวเนี่ยพอเอาน้ำใส่เข้าไปน้ำมันจะกลิ้งนะอยู่บนดอกบัวอยู่บนใบบัวเนี่ยนะครับแล้วกลิ้งออกไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ความบริสุทธิ์ดอกบัวคือดอกไม้ที่เกิดจากตมแต่ไม่เปื้อนตม นะตมคือสมการของกิเลสดอกบัวคือสมการของความบริสุทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้น ที่เคยได้ยินเรื่องดอกบัว3เหล่าหรือ4เหล่าเนี่ยก็คือจะเกิดจากสมการอันนี้นะครับและในเมื่อพระพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับศิลปะปาละจึง กำหนดให้พระพุทธรูปเนี่ยประทับอยู่บนดอกบัวและพระพุทธเจ้ายังคงประทับอยู่บนดอกบัวจนถึงศิลปะในสมัยปัจจุบันนะครับเป็นสมการของความบริสุทธิ์นะครับ สัญลักษณ์ของการยึดครองนะครับหลักการก็คือถ้าเทพเจ้าองค์ไหนต้องการแสดงว่าพระองค์ทรงยึดครองที่นั่นและให้การคุ้มครองตลอดไปพระองค์จะต้องประทับรอยเท้าไว้ที่นั่นนะครับพระวิษณุนะครับนะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะนะทรงปรากฏพระองค์เนี่ยเป็นนะฮะพราหมณ์เตี้ยนะครับไปขอแผ่นดิน939จากอสูรนะครับชื่อว่าท้าวพลีนะครับท้าวพลีนะซึ่งยึดครองโลกตอนนั้นเนี่ยก็เห็นว่าพราหมณ์เตี้ยเนี่ยตัวเตี้ยนิดเดียวนะให้ที่39คงไม่เท่าไหร่หรอกนะครับก็เลยประทานให้หลังจากนั้นพระวิษณุได้กลายเป็นพระวิษณุองค์ใหญ่นะครับเรียกว่าตรีวิกรมนะครับ939 ก้าวแรกนะครับยึดครองสวรรค์นะครับก้าวที่2ยึดครองโลกก้าวที่3กำลังจะยึดบาดาลนะครับท้าวพลีขอว่าตอนนี้ตัวเองไม่มีที่อยู่แล้วขอให้พระองค์เนี่ยนะเอาเท้าของพระองค์เนี่ยวางไว้บนหัวของตนเองนะครับและท้ายสุดแล้วพระวิษณุก็เลยโปรดให้ท้าวพลีและอสูรทั้งมวลเนี่ยไปอยู่บาดาลซึ่งอสูรก็ยังอยู่ในบาดาลจนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้คือตำนานนะฮะโอเคคราวนี้ สิ่งที่อยากจะคุยก็คือสังเกตไหมครับว่าพระวิษณุทรงก้าวเท้าก้าวเท้าเพื่อการยึดครองและการคุ้มครอง นะฮะนั้นทรงยึดครองทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์ นะครับนะอันนี้นะตรงไหนก็ตามที่พระองค์ทรงประทับรอยเท้าเนี่ยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิษณุบาทขึ้นมานะครับพระบาทของพระวิษณุนะครับ นะพระบาทของพระวิษณุซึ่งที่อินเดียเนี่ยมีการนับถือหลายที่ว่าตรงไหนเป็นที่ที่พระวิษณุเนี่ยทรงประทับรอยพระบาทนะครับอย่างเช่นที่เมืองคยาในรัฐบิหารเป็นต้นนะครับคราวนี้ พระพุทธเจ้านะครับก็ทรงแสดงพระองค์เนี่ยเป็น ว่าพระพุทธศาสนาได้ยึดครองที่นั่นและพระองค์จะคุ้มครองตลอดไปอย่างเช่นที่เกาะลังกานะครับนะฮะพระองค์จึงทรงแสดงเป็นรอยพระบาทเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับอย่างเช่นที่เกาะลังกามีภูเขาที่ชื่อว่าสมณกูฏพระองค์มีตำนานบอกว่าพระองค์เสด็จไปประทับที่นั่น อาจจะไม่เรื่องจริงนะครับเป็นตำนานนะครับหรือว่าตำนานที่พูดถึงว่าพระพุทธองค์เสด็จมาที่เมืองไทยนะครับมาประทับรอยพระบาทที่นั่นที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการยึดครองและการคุ้มครองมากกว่านะครับซึ่งสามารถเทียบสมการได้กับพระวิษณุผู้939ครับ สัญลักษณ์สุดท้ายนะครับที่เราจะเรียนนะครับก็คือเรื่องของ ธรรมะแล้วก็การลงทัณฑ์คนชั่วนะครับนะต้องบอกก่อนว่า ศาสนาเนี่ยกับธรรมะเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันนะศาสนาแปลว่าคำสอนแต่ธรรมะแปลว่าความจริงความจริงของจักรวาลนะฮะต้องอย่างเช่นนะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ตกทางทิศตะวันตกเป็นธรรมะไหมครับ เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นความจริง นะครับธรรมะเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นศีลทางสมาธิปัญญาไม่จำเป็นนะครับธรรมะแปลว่าความจริง ถ้าจำวันนี้ไว้นะครับธรรมะแปลว่าความจริงเพราะฉะนั้นคณะโบราณคดีตั้งอยู่ใกล้สนามหลวงก็เป็นธรรมะก็เป็นความจริง ทันไหมครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าในภาษาไทยมันจะมีอยู่คำหนึ่งนะฮะที่ใช้คำว่าธรรมะมาประกอบเขาคำนั้นคือคำว่าธรรมดา ธรรมดาแปลว่าความจริง ความเป็นธรรมนะฮะโอเคนะ คราวนี้เราเมื่อเรารู้แล้วว่าธรรมะแปลว่าความจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังต่อไปนะครับ ทุกศาสนาจะพยายามเคลมว่าศาสนาของตนเองเนี่ยเป็นธรรมะ นะฮะทุกศาสนาจะพยายามเคลมว่าศาสนาหรือคำสอนของตัวเองเป็นธรรมะและศาสนาอื่นเป็นอธรรมคือความเท็จ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนาใดก็ตามที่เคลมว่าพระองค์เป็นศาสนาของพระองค์เนี่ยเป็นความจริงก็จะต้องแสดงการปราบปรามนะฮะศาสนาอื่นที่เป็นอธรรม นะ อย่างเช่นนะฮะ โอเคนะ เรื่องแรกก็คือถ้าเกิดว่าเทพเจ้าองค์ไหนถืออาวุธในการลงทัณฑ์นะในลงนะอย่างเช่นถือกระบองถือคันศรถืออะไรเงี้ยแสดงว่าเทพเจ้าองค์นั้นเนี่ยเป็นอวตารของความจริงหรือเปล่าหรือของธรรมะนะครับอย่างเช่นพระวิษณุทรงดูแลโลกใช่ไหมฮะทรงอวตารนะลงมาเพื่อปราบปรามอสูรหรือว่าปราบปรามคนชั่วอย่างเงี้ยนะครับพระวิษณุก็เลยต้องถือกระบองถือคาถานะครับนะเพื่อบอกว่าฉันคือสัญลักษณ์ธรรมะนะครับ พระสุริยะนะครับอาจจะไม่ได้ถือกระบองเองแต่ให้บริวารถือ นะครับหรือ พระ ศิวะนะครับพระศิวะเนี่ยครั้งหนึ่งอวตารลงมาเพื่อปราบอสูรสามตนอสูรสามตนเนี่ยนะครับนะไปนับถือศาสนาอื่นนะครับตามตำนานแล้วเล่าคร่าวๆเลยนะครับ ว่าไปหลงไหลในศาสนาอื่นที่ไม่ได้เชื่อว่าพระเป็นเจ้าเป็นผู้ประทานโมกขะนะครับศาสนาฮินดูเนี่ยเป็นศาสนาเทวนิยมนะครับมองว่าทุกอย่างเนี่ยนะได้รับด้วยการอนุมัติของพระเป็นเจ้าด้วยการประทานนะครับโมกขะนะฮะประทานให้หลุดพ้น ด้วยพระเป็นเจ้า นะครับแต่ศาสนาพุทธกับศาสนาเชนเนี่ยมองตรงกันข้ามกันนะครับเป็นอเทวนิยมก็คือทุกคนสามารถที่บรรลุได้ด้วยตัวเอง นะครับ อสูรสามตนเนี่ยไปหลงไหลนะฮะในคำสอนอันนั้นนะครับทำให้พระศิวะเนี่ยจะต้องเสด็จลงมานะครับนะถือคันศรเนี่ยนะครับถือคันศรนี้แล้วยิงธนูขึ้นไปโดนอสูรสามตนตายนะครับตนปราสาทของอสูรสามตนระเบิดไฟลุกท่วมตายตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่บอกว่า พระองค์ทรงเป็นอวตารแห่งธรรมะผู้ชนะอาธรรมด้วยการถือคันศรการที่พระศิวะถือคันศรเนี่ยนะครับนะฮะนะในปฏิมานวิทยาเรียกว่าตรีปุรานตกะมูรติ นะครับ